ย่างเสือฮ้องไห้ค่ะพี่น้องคะ หอมหอม ย่างอยู่พี่หอมอยู่พู้นเลยค่ะพี่น้องคะเสือฮ้องไห้ กับบรรยากาศลมหนาวข้าวเหนียวร้อนร้อน
กินอะไร
เอาเนื้อเสือหนึ่งโลค่ะ
เป็นหยังกินอ่ะ
เอาเนื้อเสือเอาไปย่าง
มันนี่สิย่างเสือ
อืม
ว้าว
เอาเสือแล้วครับ
ค่ะ
อากาศ
เอาเท่าไหร่ครับโลนึง
โลนึงค่ะ
โลเท่าไหร่คะ
โลละสามร้อย
ว้าว
กินฮ้องไห้ไปเลยเด้ เพราะว่าหยังรู้บ่
เออ
ยำบ่ขาด ยำบ่ขาดก็เลยไห้ เป็นหยังจั่งว่าเสือฮ้องไห้อะติยำบ่ขาดก็เลยไห้ มันก็เห็นอยู่ได้ว่าเป็นเสือ
ไปต้องกินเที่ยว
ไอ้หยังใต้บ้านต้องมากินเจียวกระเดียว
อ่า โอ้โอ้ไม่
โอ้ย ยกไปเนี้ย ยกไปซะก่อนยกยกไว้ก่อน ยกไว้ก่อนเห็นจนมันดับถูกไหม จนไฟดับ
เสือฮ้องไห้
เอานี่ละนี่ละนี่ละพอแล้วพอแล้วพอแล้ว โอ้กำลังกินกำลังกิน
กำลังกำลังกินได้
กินละเออ อยากลายนะ
แล้ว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 นี่ซ้ำนี่แหละ
เดี๋ยว ตรงนี้ละตรงนี้เอา จะเอาลาวขนาดไหน จัดให้เลย ลาวจนได้รับตากัน
ทำอย่างนั้นแหนะ
อืม อืม หอมเลย ช่วยด้วย หอมมาก
อืม
โอ้ยเข้าไปทำไมเนี่ย ช่วยด้วยช่วยด้วย ฟ้าสีสัน ธัญญาทานหอม ตัดไปกินเยอะหน่อย พอแล้วพอแล้วพอแล้วกำลังกินนี่แหละกำลังกินโอ้คน เพื่อนถือกล่อง เอานี่ละ
Microsoft ไม่ได้ว้าว Amazon ไม่ได้
นะ
มันก็ก็คืออย่างที่บอกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของ
ว้าว
cloud แล้วก็
ฝากก็มาชิม
ต้องดูให้ดีว่า Amazon Google อะไรพวกนี้เนี่ยเขามานะอย่าง Google ผมอ่านครับผมต้องเห็นรายละเอียดก่อนถึงจะวิเคราะห์ได้แต่เท่าที่ผมเห็นรายละเอียดอย่างเช่น
ลุย
ลูกคนนี้อ้วนดีๆเด้
Google บอกว่า สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม จะมี
บ่เฮ็ดแต่ว่า
จ้างงานได้ห้าหมื่น คน
ออกหน้าออกตา
ในตัวก็ถ้ามันเป็นไปได้ผมถึงจะได้รู้สึกว่า
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
เป็นตาแซ่บแท้